ตื่นมาเช้านี้บรรยากาศข้างบ้านฉันก็ดีบักคักเลยจ้า สูดโอโซนให้เต็มปอดแล้วไปทำงานที่เรารักกันจ้ะ ทางเข้าสำนักงานฉันมื้อนี้ก็สิเต็มไปด้วยโดมขนาดใหญ่นะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นก็เตรียมการเตรียมงาน เพื่อที่จะจัดงานวันเกษตรประจำจังหวัดเพิ่นนั่นล่ะจ้า บัดทีนี้ตัดภาพมาที่อ้าย มื้อนี้บ่ได้ไปขายของเด้อจ้า พาน้องเพลงไปหาหมออยู่โรงพยาบาลกบินทร์พู้นละ เพราะว่าคุณหมอนัด 2 เดือนหนึ่งครั้ง หลังจากกลับจากโรงพยาบาลแล้ว เพิ่นก็พาลูกชายเพิ่นมาซื้อไม้อัดจ้ะ สิเอาไปเฮ็ดอิหยังวะติ โอ้ย กะร้านซูชิอยู่ตลาดนัดทุ่งโพธิ์นั่นล่ะจ้า มันผุเบิดแล้ว มันโดนฝน ไม่สามารถที่จะวางของได้แล้วจ้ะ อ้ายก็เลยว่าสิต้องซื้อไม้อัดตัดแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ พอมาฮอดบ้านจ้ะ หลอดไฟที่หม่องที่ฉันเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อทุกมื้อนั่นล่ะจ้ะ มันก็ผัดดับ อ้ายก็ต้องมาเสียเวลามาซ่อมหลอดไฟให้ฉันให้มันเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าฉันถ่ายคลิปแล้วมันก็แนมบ่ค่อยเห็น มันมืดน่ะแหมจ้า ฉันก็สิมาเสียบหม้อข้าวไว้ซะก่อนเด้อ มื้อนี้ฉันก็ยังคิดบ่ออกอยู่ว่าสิเฮ็ดหยังอยากหยังกินตอนแลงน่ะจ้ะ ฉันก็เลยขี่รถเครื่องแล่นออกไปตลาดจ้ะ ก็บ่มีอิหยังหรอก แนวมันค่ำมันมืดแล้วเนาะ ตลาดก็วายเบิดแล้ว แล้วมันก็สิมีอยู่คนผู้หนึ่งเด้อที่อวนอัวพออยู่ตลอดเวลาน่ะแหมจ้า <laughs> เบิ่งคือสิซอยนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ซอยดอกจ้ะ ซอยยุ่ง ฉันก็ได้ปลากระป๋องมากับบักบวบจ้า มื้อนี้ก็สิแกงปลากระป๋องใส่บักบวบนั่นล่ะจ้ะ ง่ายดี ฉันก็ตำบักพริก พริกแกง หอมกระเทียมใส่ลงไปนะจ๊ะ ตั้งน้ำให้มันเดือด ก็เอาเครื่องแกงที่ฉันตำนั่นล่ะจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็สิเทปลากระป๋องลงไปกระป๋องหนึ่งจ้า หลังจากน้ำเดือดแล้วฉันก็สิใส่ผักลงไปจ้ะ ฟักทองก็สิมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว ฉันก็ซื้อแต่บักบวบนั่นล่ะมา หลังจากนั้นพอมันเดือดแล้ว ฉันก็สิปรุงรสด้วยผงนัวนะจ๊ะ แล้วก็น้ำปลาจ้า ฉันสิปรุงแค่สองอย่างนี้ เพราะว่าตอนที่ฉันตำเครื่องแกงน่ะ ฉันได้ใส่กะปิลงไปแล้วจ้า หลังจากนั้นก็ใส่ผักอีตู่ก็คือจบจ้า แซ่บ และอีกเมนูหนึ่งฉันก็สิเฮ็ดเป็นผัดผักบุ้งจ้ะ ผัดผักบุ้งสูตรของฉันนี่ก็คือปรุงเครื่องแต่อยู่ข้างนอกเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นฉันก็สิตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป พอกระทะเดือดฉันก็สิเอาผักบุ้งน่ะลงไปผัดผัดผัด สูตรของฉันนี่ซิมแล้วแซ่บเลย บ่มีต้องปรุงเพิ่มจ้า บ่ต้องไปปรุงในกระทะให้มันยุ่งยาก ปรุงเทิงโคกโลดจ้า <laughs> เอาอีหลี ฉันผัดผักบุ้งแซ่บอีหลีจ้า ผัดเป็นกะละมังก็บ่เคยเหลือ อ้ายบอกว่าเธอผัดผักบุ้งแซ่บอีหลีว่าซั่น บ่แม่นย่องกินบ่น้อ ผัดออกมาผักบุ้งฉันก็สิหน้าตาแบบนี้จ้ะ ผัดเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเหลือนะจ๊ะ บ่ได้ใส่หมูใส่หยังเด้อจ้า ใส่แต่เต้าเจี้ยวจ้ะ แต่ว่าความอร่อยนั้นเกินบรรยายพุ้นเด้ หลังจากนั้นฉันก็หันมาหาอ้าย บ่ทันแล้วดอกหญิง สิเอาให้มันแล้ว มันสิแล้วจั่งใด ในเมื่อเจ้าของก็กลับมาตั้งค่ำแล้ว ฉันก็บอกว่าเดี๋ยวเคิกกินข้าวก่อนก็แล้วกัน ถ้าเกิดกินข้าวแล้วแล้วสิเฮ็ดก็จั่งเฮ็ดต่อ คันบ่จั่งซั้นมันสิบ่ได้กินข้าวจักเทื่อน่ะนะ เดี๋ยวฉันสิเฮ็ดกับข้าวแล้วมันก็ปาไปตั้ง 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะจ้า ก็จักธุระหยังต่อธุระหยังแหน่จ้า เทื่อสิได้หันหากับข้าวมันก็ค่ำก็มืดน่ะนะ อ้ายก็เลยพากันไปล้างมือ ก็พากันมานั่งกินข้าวซะก่อน มื้อนี้ก็ทรงสิฮ้อนฮ้อนจ้ะ ฉันก็เลยบอกว่าอ้าย คันมันแล้วแล้วก็ไว้เฮ็ดมื้ออื่นต่อก็ได้ บ่ต้องไปเป็นเร่งปานนั้นหรอก เฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานหน้าเดียว ตั้งแต่เช้าเจ้าก็บ่ทันได้พัก พาลูกไปหาหมอ ไปรอคิวโดนเนาะจ้ะ มันก็เมื่อยกว่าเฮ็ดงานพุ้นเด้ นั่งรอคิวก็ได้ บ่แม่น ก็วางมือก่อนจ้ะ กินข้าวแล้วมื้อนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเข้านอนเลยจ้า อุปกรณ์นี่ก็เอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นนะจ๊ะ เพราะว่าสิมาเอาให้มันแล้วทีเดียวได้จั่งใด มันบ่ทัน มันจำเป็น มื้ออื่นก็ต้องหยุดขายของอีกมื้อหนึ่ง เดี๋ยวเราก็แจ้ง FC เอาเนาะ